ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชมผ่านทางททบห้านะครับกับผมร้อยตำรวจตรีสิงห์คำคำยอดนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับวันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากพระคุณเจ้านะแล้วก็ข้ามการวัดเนี่ยได้เชิญผมมาเป็นประธานใน พิธีผูก พัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะวัดวีระโชติหิรัญญารามนะตำบลหน้าพรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีของเรานะครับซึ่งต้องขออนุโมทนาบุญนะ ในครั้งนี้กับพี่น้องนะพุทธศาสนิกชน และก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่มากันอย่างล้นหลามมาร่วมทำบุญนะถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ ทางวัดเองก็ เริ่มนะในการ จัดงานบุญครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันหกสิบแปด จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบแปด นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องผู้มีจิตศรัทธานะมาร่วมทำบุญร่วมกุศลครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับก็ขอเรียนเชิญ